แหมตอนนี้ก็มีอะไรเซอร์ไพรส์หลุดออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ เอานาวมาอีกแล้วค่ะ พิเศษสุดๆเลย พาน้องมานั่งเจาะลึกนะ photobook ของน้องค่ะ ที่จะมาพร้อมกับอัลบั้มที่เราจะได้ดูกันนะคะ ก็คือมันมีเวอร์ชันเป็น gold สีทองแล้วก็สีดำใช่ไหม น้องก็โชว์ให้ดูเลยค่ะว่าชอบรูปไหนอะไรยังไง ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าน้องฝากหน้าผากหมื่นล้านเอาไว้ในใจ Blink อีกแล้วนะคะ น้องบอกว่าฉันชอบมากเลยรูปนี้นะคะ เป็นการเปิดหน้าผากเป็นครั้งแรกเลย แล้วก็ได้ลองทำทรงผมที่แบบโอ้ไม่เคยทำนะ และน้องก็แบบประหม่ามาก หวังว่าทุกคนจะชอบ Blink จะชอบอะไรนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าชอบจริงๆ คือครั้งแรกที่ภาพน้องหลุดออกมาแบบเยอะแยะมากมาย สะดุดกับภาพนี้จริงๆนะคะ และ lisa ก็เล่าให้ฟังว่าใช่ ฉันแบบเห็นเลยว่าภาพเนี้ยในภาพรวมอ่ะ อันนี้มันแบบสะดุดมันเตะตาออกมาเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยบอกอืมจริงค่ะ ลูกสาวคือสวยมากเวลาเปิดหน้าผากโดยเฉพาะอันนี้นะคะ มันดูเซ็กซี่ so cute มากๆเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะต้องบอกว่าโหเป็นภาพไม้ตายจริงๆนะคะ ที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เริ่มเลยแล้วแบบชินตามากนะคะ กับภาพนี้ที่น้องเงยหน้านะคะ แล้วก็หันข้างพร้อมกับเล็บซึ่งมันอลังการมากนะคะ น้องบอกว่าที่เห็นจริงๆเนี่ยน้องติดเป็นตัวคิวบิกเอาไว้อะนะคะ แต่มันหนักมากๆเลยทุกคนน้องก็เลยเล่าให้ฟังว่า มันขำตรงที่ตอนกำลังโพสโพสอยู่ค่ะ คิวบิกนะเจ้ากรรมค่ะตกลงมาทีละเล็บละเล็บละเล็บนะคะ น้องเลยบอกว่ามันก็เลยต้องถ่ายไปติดไปถ่ายไปติดไปอยู่อย่างนั้น แล้วก็ต้องแบบใส่ใจในรายละเอียดในการถ่ายทำมากๆเลยนะคะ โอ้โห กว่าจะออกมาเป็นแต่ละช็อตที่เราเห็นเทพๆแบบนี้ทำงานไม่ง่ายจริงๆนะคะ แล้วดูก็จะถูกใจกับการเปิดหน้าผากแล้วก็เป็นยายเปียน้อยสุดแสบจริงๆค่ะ เพราะ lisa บอกว่าเธอชอบมากจริงๆอะนะคะ ซึ่งก็มีการเปรียบเทียบให้ฟังด้วยนะ บอกว่าจริงๆแล้วอัลบั้มชุดโกของเธอเนี่ยนะคะ ก็คือใส่ชุดสีทองเยอะมากเลย ทำให้เธอนึกถึงเพลง lalisa ค่ะ ที่เธอก็ใส่แต่ชุดสีทองนะคะ ก็น่าจะเหมาะกับอัลบั้มโกค่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงเพลง Money ค่ะ เธอบอกว่าเป็นฮิปฮอปแบบ dark dark หน่อยนะ เธอก็จะนึกถึงอัลบั้ม Black นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่า เอ๊ะ จากการที่น้องโชว์เนี่ย สอง photobook เนี่ย ของทั้งสองสี มันคนละเซตกันใช่ไหมทุกคน คือเขาถ่ายทำเป็นแบบคนละ mood หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องมีทั้งสองนะ เพื่อที่จะได้เห็นอารมณ์แบบว่า inner แบบครบๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งน้องก็เล่าเบื้องหลังการถ่ายงานอีกเยอะเลยล่ะค่ะ แล้วเขาก็ถามว่า เอ๊ะ lisa คิดว่าเห็นภาพพวกนี้ทั้งหมดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ lisa ก็บอกว่ามันแบบ just me อะค่ะ ก็คือมันก็คือฉันน่ะ มันคือตัวตนของฉันน่ะนะคะ ซึ่งน้องก็เซอร์ไพรส์มาก บอกว่าเพิ่งเห็น photobook ในรายการเอานาวเนี่ยค่ะ ที่เอามายื่นให้น้องเนี่ยนะคะ น้องก็ตกใจแล้วก็เรียกว่าเปิดดูไปพร้อมๆกันเลย นี่เป็นคลิปล่าสุดนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนก็ตามไปดูนะคะ เพราะว่าน้องน่ารักมากจริงๆ คือพูดง่ายๆว่าน้องถูกใจมากนะคะ แล้วมันก็ยังจะมีแบบเอ่อเสื้อตัวโปรดที่เธอบอกว่าสวยมากนะ แล้วก็ยังมีทรงผมอะไรอย่างอื่นอีกที่น้องแบบว่ามีความในใจจะมาเล่าให้ฟัง เรียกได้ว่าคลิปเนี่ยเขาประมาณ ห้า นาทีเนาะ ทุกคนไปดูกันเอาเองแล้วกันค่ะ จะได้เก็บตกรายละเอียดกันนะ อันนี้แอดก็มาเล่าคร่าวๆก่อนว่าน้องก็อยากจะฝากเหม่งเอาไว้ในใจนะคะ ในใจทุกคนเลย ซึ่งรับรองว่าเข้าไปอยู่ในใจทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะจ้าเจ้า